ก็น้อยใช่ไหม อันที่สามด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัญญาสายบัว รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเวียงพาน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย วันนี้เราอยู่กันที่วัดใหม่ศรีร่มเย็น อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย กับโครงการดีๆที่สพฐ.จัดขึ้น ณ ที่แห่งนี้กับโครงการพัฒนาจิต สติรู้ตัว ปัญญารู้คิด สำหรับผู้บริหารรุ่นที่ 2 โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน พระอาจารย์วิทยากรที่ให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมรับการอบรมทั้ง 90 คน
เราได้นำโครงการพาคุณครูผู้บริหาร แล้วก็ผอ.เขตรองผอ.เขต มาเข้าการพัฒนาจิตสติรู้ตัวปัญญารู้คิดสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็ผอ.เขตในรุ่นที่ 2 ของสพฐ.ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราได้พามา ก็ได้เห็นถึงการพัฒนาต่อยอดเพราะเดิมทีรุ่นแรกเป็นรุ่นที่เราได้มีการทำแล้ว แล้วก็ได้เห็นประโยชน์ที่แท้จริงที่เกิดขึ้นกับทั้ง ตัวเองเพื่อนร่วมงานแล้วก็องค์กรต่างๆซึ่งการปฏิบัตินั้นเป็นการปฏิบัติจากธรรมะจริงๆเกิดจากสิ่งที่เป็นจริงซึ่งโครงการนี้มีคนเข้าสมัครร่วมที่จะมาประมาณ 400-500 คนแต่ด้วยเหตุและปัจจัยก็มีหลายเรื่องเราก็เลยขออนุญาตนำมาแค่ประมาณ 90 คนก่อนเพื่อที่จะมาพัฒนาในครั้งนี้เราเองเนี่ยเราต้องการที่จะพัฒนาต่อยอดนะครับให้คนของเรา เป็นทั้งคนดีและคนเก่ง โดยใช้เราฝึกสติเราเองให้เกิดปัญญารู้คิดอย่างที่บอกว่าสติรู้ตัวปัญญารู้คิดน่ะเป็นสิ่งที่เป็นจริงเพราะฉะนั้นก็อยากให้ผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นผอ.เขตรองผอ.เขตผอ.โรงเรียนหรือรองผอ.โรงเรียนก็แล้วแต่เนี่ยได้นำวิธีการปฏิบัติครั้งนี้กลับไปสู่การปฏิบัติที่ในโรงเรียนและก็เขตของตัวเองได้เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทั้งตัวเองและบุคลากรด้วย จากที่เราได้เคยอบรมจริงและปฏิบัติจริงพระอาจารย์เอกชัยได้แนะวิธีคิด บอกวิธีทำนำสู่วิธีการเรียนการสอนต่อไปได้ทำให้รู้ว่าวิธีปฏิบัติของแต่ละคนอาจจะคล้ายกันหรือจะเหมือนกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลเองก็ต้องอยู่ที่สติของตัวเองเป็นตัวกำหนดให้เราได้เดินทางในสิ่งที่ถูกต้องที่ควรและเป็นคนดีและคนเก่งในสังคมครับ
เหมือนกับเราลงเวทีแข่งขันนะแต่ว่าไม่ได้แข่งขันกับใครนะแข่งขันกับความสามารถของตนเอง ทำจนแบบมันเกิดโครงสร้างจิ๊กซอว์ที่พอเห็นอะไรปุ๊บมันปะติดปะต่อ จนนำไปสู่หนทางแห่งการสำเร็จความสำเร็จ
เริ่มเข้ามาเข้าสู่ที่วัดแห่งนี้ ก็ เป็นวัดที่มีความร่มรื่นนะครับ ผมเองก็ได้ฝึกปฏิบัติมาหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่พอมาฝึกปฏิบัติแล้วทำให้รู้สึกผ่อนคลายกิจกรรมต่างๆนั้นก็เอาสติกำกับไปด้วย หลังจากที่เราใช้สติ และก็อย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดปัญญา ที่สามารถนำไปแก้ไขปัญหาในชีวิตได้
เราต้องเริ่มจากตัวของเราเองค่ะ ให้เป็นผู้นำที่มีเมตตา มีความอ่อนโยนต่อผู้อื่นนะคะ จะทำใน3ปฏิบัติค่ะ ปฏิบัติหนึ่งคือปฏิบัติตน ปฏิบัติที่2ก็คือปฏิบัติต่อผู้ร่วมงาน ปฏิบัติด้วยความเมตตา เพราะเราได้แนวคิดว่าทุกคนมีที่มาไม่เหมือนกันนะคะ เราจะไปด้วยกันจับมือกันไป และปฏิบัติงานค่ะ พระอาจารย์ได้ ใช้สื่อในการกระตุ้นในการกระชาก ให้เราได้คิดได้มองสิ่งรอบข้างด้วยความเป็นจริง ซึ่งเรื่องทันสมัยเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็ขอบพระคุณมากค่ะ
สิ่งแรกที่ตัวดิฉันจะนำไปคือในการพัฒนาตนเองก่อนและบุคคลใกล้ตัวนะคะซึ่งจะต้องไปฝึกปฏิบัตินะคะเพื่อที่จะให้เรามีสติแล้วก็รู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะคะการมีสติจะทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะแก้ปัญหาต่างๆได้ดีและก็ จะส่งเสริมแล้วก็เชิญชวนให้บุคลากรในสังกัดนะคะแล้วก็ครอบครัวได้มีโอกาสเข้าร่วมฝึกปฏิบัติธรรม
ในเรื่องของการนำไปประยุกต์ใช้ในโรงเรียน กระผมจะได้นำไปพัฒนา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งให้ชุมชนได้มามีส่วนร่วมในการพัฒนาจิตสติรู้ตัว และนำปัญญาที่ได้จากกระบวนการคิด จากจิตใจที่เข้มแข็ง ไปสู่การพัฒนาตนเอง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปครับ
นะคะทั้งแนวคิดแล้วก็วิธีปฏิบัติจากท่านพระอาจารย์เอกชัยนะคะไปขยายผลในระดับเขตพื้นที่การศึกษานะคะโดยการนำเรียนข้อมูลเกี่ยวกับโครงการนะคะแล้วก็สิ่งที่ได้รับจากโครงการให้กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและก็ทีมบริหารของเขตได้รับทราบนะคะแล้วก็จะพยายามผลักดันให้มีกิจกรรมหรือโครงการในการพัฒนาผู้บริหารของสถานศึกษาในสังกัดนะคะ ให้ได้มีโอกาสในการพัฒนาตนเองในรูปแบบนี้นะคะ
มีผู้เข้าเลือกคัดเลือกสมัครเข้ารับการอบรมทั้งหมด 400 กว่าคน แล้ว คัดเลือกเอา 90 คน ดิฉันเป็นหนึ่งใน 90 คน ก็มีความรู้สึกว่าการอบรมในครั้งนี้ ได้มีทำให้มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา ในการที่จะเอาไปพัฒนาตัวเอง
ขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านดร.อัมพร พินาสาเลขาธิการกบต.ท่าน รองกิตทิพย์ ท่านรองพนะท่านผู้ช่วยนันท่านผู้ช่วยภูธรซึ่งวันนี้ท่านก็ได้สวดเยี่ยมพื้นที่ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่สส.ได้จัดโครงการพัฒนาจิต สติรู้ตัวปัญญารู้คิดรุ่น2ผมเชื่อมั่นว่าถ้าคนเรามีสติก็จะทำให้เกิดปัญญาซึ่งเป็นเป้าหมายของการพัฒนาจิตในครั้งนี้ครับ
ค่ะสำหรับโครงการพัฒนาจิตสติรู้ตัวปัญญารู้คิด นับเป็นความโชคดีของผู้เข้ารับการอบรมที่ได้ฝึกปฏิบัติให้มีสติรู้เท่าทันความคิดของตนเอง รู้จักสังเกตสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง จนเกิดปัญญาสามารถนำไปแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้